สูงมูลค่าสูงตอนนี้เยอะนะครับ รวมทั้งเป็นแหล่งรวบรวมนะครับการกระจาย ประกอบการลงนะครับสำหรับการส่งออกอยู่ในใจจุดรับซื้อไปยังจังหวัดข้างเคียงนะครับ ทั้งจังหวัดระยอง จังหวัด จึงมีในด้วยศักยภาพดังกล่าวนะครับ จังหวัดจันทร์จึงมีพัฒนาของภาคตะวันออกในแผนฉบับใหม่คือปี 66 ถึง 70 ผลตอบแทนสูง เชื่อมโยงสู่การผลิตอาหารทางเรียกพัฒนาให้จังหวัดจันทร์นั้นเป็นศูนย์กลางการรวบรวมการขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในพื้น การแก้ไขปัญหานะฮะขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ แล้วก็ได้ตั้งคณะอนุกรรมการมีด้วยกันหลายคณะหลายด้านนะครับ ทั้งด้านการท่องเที่ยว ด้านอุตสาหกรรมแปรรูปการ
ผมเป็นทัพหน้าเท่านั้นเอง เดี๋ยวบ่ายโมงทัพหลวงมา มีท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ในการที่จะสร้าง ค่อนข้างมาก กับการพัฒนาบนฐานสหภาพของเราบนการได้กรุณา รายงานให้ทราบ ก็คือการเป็น เมืองหลวงของผลไม้เมืองร้อน และนี่เป็นเมืองหลวงของผลไม้เมืองร้อนของโลกนะไม่ใช่เฉพาะแค่ประเทศไทยเท่านั้น ผลไม้กลายมาเป็นด้านต่างๆของหน่วยงานที่เข้าไปไม่ใช่เฉพาะกระทรวงเกษตร ประกอบไปด้วยอะไรครับ
หมารอกินอาหาร วันนี้ว่าควรจะมาให้อาหาร ครับ